น้องน่ารักไหมทุกคน ตอนแรกอะเราว่าจะขายน้องทิ้งนะคะ เพราะว่าคือเราอะอยากได้เงินไปซื้อหนังสือ แต่ว่าเราทำใจไม่ได้จริงๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอแรกของเรานะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงหนังสือที่เราประทับใจมากนะคะในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนาะ เราเนี่ยก็ได้มีโอกาสอ่านหนังสือประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เล่มเลยนะคะ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าปีที่แล้วเนี่ยก็แทบจะไม่ว่างเลยเนาะ มันก็จะมีช่วงว่างช่วงนึงที่มหาลัยปิดเทอม แต่พอเปิดเทอมแล้วเนี่ยคือแบบงานเยอะมากทุกคนคือตุยนะคะ แต่เราก็ยังอุตส่าห์อ่านได้ถึง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ไม่แน่ใจจำจำนวนไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าเราก็มีหนังสือที่ประทับใจมากนะคะในปีที่แล้วเนาะ ถึง หก เล่มเลยนะคะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เราก็อยากจะบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราได้มีโอกาสไปบุ๊คคลับมาเนาะ แล้วก็ได้ไปรีวิวหนังสือที่แบบว่าตัวเองชอบ แล้วก็ได้มีโอกาสไปฟังคนอื่นเขาแบบรีวิว แล้วก็เล่าถึงหนังสือที่เขาชอบเนาะ ก็ได้เป็นแบบประสบการณ์ใหม่ๆอ่ะทุกคน คือเราตอนแรกเราไม่กล้าที่จะไปเลยนะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้อ่านหนังสือเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่พอไปแล้วอ่ะทุกคนคือ ทุกคนที่ไปงานนั้นคือแบบดีมาก แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอารมณ์มันติดค้างอยากที่จะเล่าหนังสือต่อนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็เลยมาเปิดประเดิมกับคลิปแรกนะคะ ก็คือพูดถึงหนังสือทั้งหกเล่มที่ประทับใจในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ไปดูกันเลย มาค่ะ เริ่ม เล่มนี้นะคะ เล่มแรกสิงโตนอกคอก ซึ่งเล่มนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าตอนแรกเราไม่คิดว่าเราจะได้อ่านแนวนี้เลยนะ เราจำไม่ได้แล้วว่าเราไปโดนป้ายยามาจากไหนนะคะ เล่มนี้เนี่ยเป็นงานเขียนของนักเขียนไทยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องสั้น เรื่องสั้นเก้าเรื่องนะคะ คือประทับใจมากทุกคน ตอนแรกเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยจะอ่านไม่เข้าใจด้วยซ้ำ เพราะว่ามัน มันเป็นแบบรางวัลซีไรต์อะ แล้วเราคิดว่าเราเคยอ่านรางวัลซีไรต์เล่มนึง แต่จำชื่อเรื่องไม่ได้ แต่ตอนนั้นอะจำได้ว่าเราอะอ่านไม่เข้าใจ อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่โตพอที่จะ มีความสามารถในการอ่านหนังสือแนวนั้น แต่พอแบบมาอ่านเล่มนี้อะทุกคนเรารู้สึกว่าเฮ้ยแกมันแบบพออ่านแล้วเรารู้สึกว่าอืมเออมันก็จริงก็ใช่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเห็นด้วยกับหนังสือมากๆ แต่ก็มีในส่วนที่เราขัดใจก็คือแบบ แล้วเรื่องมันจะเป็นยังไงต่อเราควรจะทำยังไงต่อกับสถานการณ์นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่สุดนะคะ คือสนุกมากทุกคนเล่มนี้ คือมันเป็นสนุกแบบสนุกแบบจิกกัดอะเออทำนองนั้นเนาะซึ่ง ตั้งแต่เปิดมาเรื่องแรกเนี่ยเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยประทับใจเลยอะทุกคน คือเรื่องแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของ ผู้นำคนหนึ่งที่เขาเนี่ยได้กระทำผิดไป อันที่จริงเนี่ยความผิดของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ เกิดจากตัวเขาคนเดียวนะ มันก็เกิดจากสถานการณ์ตอนนั้นมันบีบบีบบังคับ แล้วก็คนในปกครองของเขาเนี่ยควรที่จะ รับผิดชอบร่วมกันเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงเขาก็เป็นผู้นำ ยังไงเขาก็ต้องรับผิดชอบอะไรแนวๆนี้นะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงมาก นั่นแหละทุกคน ซึ่งแบบ แค่เรื่องแรกยังประทับใจแล้วอะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่เราประทับใจอะก็คือ เรื่อง ไพ่สีขาวสีดำเนาะ เขาก็พูดถึงว่าคนที่มีไพ่ คนทุกคนเนี่ยเกิดมามีไพ่สีขาว แล้วคนที่มีไพ่สีขาวเนี่ยก็สามารถ ที่จะ เอ่อตัดสินคนไพ่สีดำได้ คือคนที่มีไพ่สีดำเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนเลวอ่ะ ใน ในเรื่องเนี่ยจัดให้เป็นคนเลว เป็นคนที่ เป็นคนที่เราอ่ะจะสามารถทำอะไรกับเขาก็ได้ คือแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นความจริงมากๆที่คนส่วนใหญ่อะคิดอย่างนี้ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปหาอ่านได้นะคะทุกคน คือเนื้อหามันอาจจะไม่ได้สนุกแบบสนุกเฮฮา แต่ว่ามันคือ พอได้อ่านแล้วเนี่ยทำให้เราได้คิดอะไรมากมายนะคะ ก็เลยเป็นเล่มที่ประทับใจเล่มแรกค่ะ เล่มต่อไปนะคะก็คือ ตะดัน จดหมายจากฆาตกรนั่นเองค่ะทุกคน คือเล่มนี้นะคะเป็นเล่มแรกที่เราได้อ่านงานเขียนของคุณฮิงาชิโนะเคโงะ ซึ่งเป็นคนที่ คนพูดถึงกันเยอะมากในปีนี้นะคะ แล้วเราก็เพิ่งได้รู้จักผ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ คือตอนนั้นเนี่ยเรา เหมือนกับว่าไปหาหนังสือเกี่ยวกับ อาชญากรรม อาชญากรอะไรแนวๆนี้นะคะ ฆาตกร เออ แล้วเราก็เลยได้ไปได้หนังสือเล่มนี้มานะคะ แค่อ่านข้างหลังแล้วเราก็รู้สึกแบบตื่นเต้นที่จะอ่านแล้วอ่ะทุกคน แล้วพอได้อ่านแล้วอ่ะ ทุกคนมันประทับใจมาก มันเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยมัน อยากให้มีภาคต่ออะไรอย่างเงี้ย อยาก อยากแบบอยากอ่านต่อไปอีกว่าแบบชีวิตมันจะเป็นยังไง คือชีวิตของ ตัวละครในเรื่องเนี่ยมันช่างเศร้าแบบเศร้าทั้งสองฝ่ายเลยนะ ทั้งฝ่ายพี่ชายที่เป็นฆาตกรเนาะ แล้วก็น้องชาย อ๋อ ซึ่งเนื้อเรื่องเรื่องนี้ก็คือพี่ชายเนี่ย ได้ไปทำการฆาตกรรม แล้วก็ติดคุก แล้วก็มีการเขียนจดหมายพูดคุยกับน้องชายนะคะทุกคน คือ ข- ขนาดว่าเราอ่านจบแล้วอะ เรายังรู้สึกว่า เรายังมีความผูกพันกับตัวละครอยู่เลยอะ รู้สึกแบบอยากจะติดตามชีวิตเขาต่อไปอีกนะคะ ว่า ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อืม แล้วก็เอาใจช่วยเขาจนกระทั่งจบเรื่องแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย จบอย่างนี้ไม่ได้ แต่ว่าก็จบแล้วอะทุกคน เปเรลายืนยันนะคะ อันนี้ก็คือเล่มที่เราได้เอาไปรีวิวในตอนที่เราไป book club เนาะที่เราพูดถึง ซึ่งเล่มนี้เนี่ยก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับว่าลุงคนหนึ่งที่เขาเอ่อไม่สนใจการเมืองในตอนแรกเนาะ แล้วคราวนี้เนี่ย เขาก็ เริ่มที่จะหันมาทำอะไรสักอย่างเพื่อความถูกต้องนะคะ คือเล่มนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนที่เขาต้องการความถูกต้องว่าเขาจะต้องเจออะไร แล้วคือลุงเปเรลาแกเนี่ยก็เป็นคนที่ รู้ว่าต้องทำยังไง แต่ตอนแรกอะคือลุงแกเลือกที่จะไม่ทำเว้ย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรื่องมันจะลงเอยยังไง ทุกคนก็ต้องไปติดตาม ติดตามอ่านกันดูนะคะ เออซึ่งเป็นเรื่องที่เราเนี่ยก็ประทับใจมากๆ ในตอนแรกๆของเรื่องเนี่ยอาจจะดูเบื่อๆไปหน่อยเนาะ เพราะว่า คือมันอะเป็นเรื่องที่เหมือนไปเรื่อยๆไม่มีอะไร จนตอนแรกเราคิดว่า ฮะ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรเนี่ย อ่านไปก็แทบที่จะแบบลืมว่าเนื้อหาเนี่ยเกี่ยวกับอะไรเนาะ อืม ซึ่งพอเรื่องนี้จบแล้วเนี่ยก็เป็นเหมือนจดหมายจากฆาตกรเลย เรายังมีความรู้สึกว่ายังผูกพันกับตัวละคร ยังรู้สึกว่าอยากรู้ว่าแล้วต่อไปเนี่ยตัวละครเนี่ยจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ย มันจบแบบ มันก็จบแบบโอเคแหละทุกคน แต่ว่ามันก็ยังมีบางจุดที่เราสงสัยว่าแล้วมันยังไงต่อเนี่ยนะคะ ก็เลยเป็นแบบเล่มที่ประทับใจ ก็ไปหาอ่านได้นะทุกคน เป็นเรื่องที่ เออประทับใจ ต่อไป แทนโอ้โห กลลวงซ่อนตายนะคะ คือเล่มนี้เนี่ยมันเป็นการชิงไหวชิงพริบของอาจารย์ภาควิชาฟิสิกส์กับคุณครู สอนคณิตศาสตร์นะคะทุกคน ซึ่งมันแบบ เฮ้ยมันสนุกและมันมันมาก คือครูสอนคณิตศาสตร์เนี่ยเขามาช่วยฆาตกรในการอำพรางคดีเนาะ แล้วเขาก็พยายามที่จะมาปกปิดคดีเนาะ แล้วก็นักสืบเนี่ย อันที่จริงเขาก็ไม่ใช่นักสืบแต่ว่าเป็นอาจารย์ เขาก็พยายามที่จะมาไขปมตรงนั้น ดูปมตรงนั้นจุดนั้นจุดนี้ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันมาก แล้วก็เอาใจช่วยว่าเฮ้ยจะจะรู้ไหม จะจับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกคนเรื่องนี้มันมีความแบบหักมุมในตอนจบอ่ะ ก็ประทับใจมากๆไปหาอ่านได้นะคะ แล้วก็มีอีกเล่มนึงที่เราได้อ่านก็คือพิษรักสั่งตายเนาะ เล่มนั้นเราก็ประทับใจอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนื้อเรื่องมันอาจจะเรื่อยๆเกินไปนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจกลลวงซ่อนซ่อนตายมากกว่านะคะ เล่มต่อไปเลย ต้นส้มแสนรักนะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดถอดถอด เล่มนี้นะคะ คือ ไม่ได้เป็นเรื่องที่สนุกแบบสนุกสนานเฮฮานะคะ เป็นเรื่องที่เนื้อหาหนักมากๆ แต่ก็เป็นอะไรที่เราประทับใจในปีนี้นะคะ คือเล่มนี้เนี่ยเราคิดว่าให้ข้อคิดเรามากที่สุดน่าจะเป็นในเรื่องของ การ ได้รับความรักแล้วก็ความอ่อนโยนเนาะ ซึ่ง เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เขาอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจน แล้วเขาก็เล่าเรื่องของเขาไปนะคะ ทั้งเรื่องที่เขาดื้อแล้วก็โดนลงโทษบ้าง แล้วก็เรื่องที่เขาจนไม่มี แล้วก็เสียใจที่ไม่มี แล้วก็เป็นเรื่องของเพื่อนในจินตนาการ เพราะว่าเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของเด็กอายุ สี่ถึงห้า ขวบเนาะ ซึ่งเรื่องของจินตนาการเนี่ยก็ต้อง โดดเด่นอยู่แล้วนะคะ อืม ซึ่งพอเราอ่านจบแล้วเรารู้สึกว่า เออ ตัวละคร มีตัวละครตัวละครนึงเนี่ยที่ทำให้เราประทับใจมาก ซึ่งเรารู้สึกว่า ผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยควรที่จะแบบ เอาเป็นแบบอย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยมันก็เป็นเล่มที่แบบคลาสสิกโด่งดังแบบโด่งดังมากๆเลยทุกคน ก็ไปหาอ่านได้นะคะ ประทับใจมาก อืม เล่มสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนกับ Agatha Christie นะคะ ตอนฆาตกรรมบนรถด่วน Orient Express นะคะ คือเล่มนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นเล่มแรกของเราที่ได้อ่านของ Agatha Christie นะคะ ซึ่งมันสนุกมากเลยทุกคน คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเพิ่งได้มาอ่าน อันที่จริงเนี่ยเราอ่านเชอร์ล็อกโฮมอยู่แล้วเนาะ แล้วเรารู้สึกว่า Agatha Christie กับโคนันดอยเนี่ยเขาเขียนเป็นคนละแนวกันเลยนะ แล้วเรารู้สึกว่าเออเล่มนี้ก็สนุกไม่แพ้กับ เชอร์ล็อกโฮมเลย คือมีคนเนี่ยบอกเราว่าเล่มของ Agatha Christie เนี่ยสนุกกว่าเชอร์ล็อกโฮมเนาะ แต่เราอ่ะยังรู้สึกอยากจะเถียงขาดใจเพราะว่าเราอ่ะแอบชอบแนวของเชอร์ล็อกโฮมมากกว่า มันจะมีความคลาสสิกแล้วก็ผจญภัย ซึ่งเราอ่ะชอบแนวแนวแบบผจญภัย อันนี้คือเรารู้สึกว่ามันอาจจะมีการแบบบรรยายเยอะไปหน่อยนะคะสำหรับสไตล์ของคริสตี้เนี่ย คือเราปีนี้เราได้อ่านประมาณสามเล่มมั้ง เอ้ย ปี สองพันยี่สิบ เราได้อ่านประมาณสามเล่มมั้ง แล้วเรารู้สึกว่า เออ ทุกเล่มเนี่ย เราก็ประทับใจเล่มเดียวนี่แหละ แล้วเราก็ยังซื้อมาดองไว้อีกสองเล่ม ซึ่งเราจะไปอ่านให้จบ แล้วก็มาสรุปว่าเราเนี่ยชอบ Agatha Christie หรือว่า เชอร์ล็อกโฮมมากกว่านะคะทุกคน อืม เดี๋ยว เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังอีกรอบนะคะ ก็จบ เอ้ย เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้ยัง ยังไม่ได้บอกเลยว่าประทับใจตรงไหนเนาะ เออ มันก็ประทับใจตรงที่ว่าเรื่องราว เรื่องราวของเรื่องนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นอยู่บนรถไฟขบวนเดียว เป็นคดีฆาตกรรมเคลื่อนที่เนาะ ซึ่งเราอะลุ้นมากๆว่า เฮ้ย ฆาตกรเนี่ยเป็นใคร คือมันมีแบบจุดให้สงสัยอะเยอะมากๆมากๆ แล้วพอบทสรุปของเรื่องก็คือแบบจ้ะ คือเออเนาะ เข้าใจคิดเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเออ ประทับใจอะตรงจุดนี้ ซึ่งเล่มนี้แหละน่าจะเป็นเล่มที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย สนุกแบบสนุกสนานมันมากเลยนะคะ เออ กับเล่มกลลวงซ่อนตายเนาะ แต่ว่าเล่มอื่นเนี่ยก็จะเป็นประทับใจในแนวแบบได้ข้อคิดจากเรื่องนั้นซะมากกว่า อืม จบกันไปแล้วนะคะ ทั้งหมดหกเล่มที่เราประทับใจ เราคิดว่าการอ่านหนังสือของเราเนี่ย เราเนี่ยได้ข้อคิดจากการอ่านหนังสือในแต่ละเล่มที่แตกต่างกันนะคะ อาจจะไม่เหมือนคนอื่น อาจจะไม่เหมือนกับที่ นักเขียนต้องการให้เป็น ซึ่งเราคิดว่าเนี่ยแหละคือคุณค่าของหนังสือนะคะทุกคน ก็ไว้เดี๋ยวจะมารีวิวแบบละเอียดมากยิ่งขึ้นในคลิปวิดีโออื่นนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย